ต่างกันนะ ฌาน แปลว่าจิตที่จดจ่ออยู่ในอารมณ์เดียวแนบแน่น ญาณ แปลว่าความรู้หรือรู้สึกตัว อุปมาอย่างนี้ ฌาน เหมือนเราจะฟันไม้เนี่ยใช่ไหมเราใช้มีด เราก็จะกำที่ด้ามมีดให้แน่น พอเรากำด้ามมีดแน่นจนรู้สึกคิดว่ามันไม่หลุดมือแน่นอน การกำด้ามมือแนบแน่นนั่นแหละเรียกว่าฌาน หรือว่าเพ่งอยู่ในที่เดียวจิตมั่นคงอยู่ในอารมณ์เดียว ส่วนญาณก็คือลักษณะการยกมีดขึ้นฟัน เช่นเวลาเรานั่งสมาธิพุทโธพุทโธจิตจับอยู่อารมณ์เดียวเนี่ย จนจิตนิ่งเข้านิ่งเข้านิ่งเข้านิ่ง โดยไม่คิดอะไรเลยอันนี้เรียกว่าเป็นฌาน คือฌานที่เพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างแนบแน่น จากนั้นเมื่อฌานเมื่อจิตแนบแน่นสว่างดีแล้ว กระดิกจิตรู้แจ้งรู้สึกว่ามันร้อนไปทั้งตัวรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดรู้จักแยกแยะว่าปวดก็คือปวด นะไม่เกี่ยวกับจิต จิตแยกปวดแยกกายแยกจิตได้ จนกระทั่งเห็นการเกิดดับของรูปนามนั้นเรียกว่าญาณ ญาณแปลว่ารู้สึกตัว แปลว่ารู้สึกการเคลื่อนไหว ส่วนฌานเนี่ยคือจิตที่มั่นคงหนักแน่น เพราะฉะนั้นฌานกับญาณต้องคู่กัน ถ้าฌานไม่มีหรืออ่อนจิตก็จะฟุ้งซ่าน ในเรื่องการปฏิบัตินะ ถ้าญาณเยอะเกินไปเนี่ยจิตฟุ้งซ่านปรุงแต่ง แต่ถ้าฌานหนักไปสังเกตได้เลยมันจะซึงลึงมันจะนิ่งคิดอะไรไม่ค่อยออกหรอก คิดได้ปั๊บประดับปุ๊บหรือว่าบางคนตั้งแต่นั่งสมาธิมามันจิตนิ่งดีมากเอ๊ะนานวันเข้ามันชักคิดอะไรไม่ออกอันนี้ฌานหนักแล้วฌานมันหนักแล้วจิตมันนิ่งแล้ว จิตมันนิ่งไม่คิดอะไรเลย เพราะนั้นฌานจึงแปลว่าจิตที่แนบแน่นนิ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว ญาณแปลว่าจิตที่เคลื่อนไหวรู้สึกตัวรู้สึกการเคลื่อนไหวของลมหายใจ รู้สึกคิดก็รู้ว่าคิดอะไรนี่เรียกว่าญาณ นะญาณแปลว่ารู้แจ้ง ฌานแปลว่าจิตแนบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว ต่างกันโดยลักษณะอาการโดยสภาวะ
หากผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากส่งคำถามเกี่ยวกับธรรมะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook Fanpage ตื่นเถิด ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ